สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอปั้มอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น week ที่ เก้า นะ เหลืออีก เก้า week ถ้านับจาก week นี้จนถึงงานแรกนะครับของอเมริกา ก็วันนี้ปั้มจะไปเล่นหลังที่คลองสามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเล่นหลัง แล้วก็จะเน้นเป็นพวก single arm เป็นหลักนะครับ ก็คือเล่นทีละข้างนะครับ เพื่อแยกประสาท mind muscle connection ให้แต่ละข้างมันออกแรงได้เต็มที่แล้วก็โฟกัสได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ปั้มอาจจะ เปลี่ยนเป็นซ้อมหนักสลับเบานะครับ ช่วงนี้ก็วันนี้จะซ้อมหนักก็คือจะใช้น้ำหนักที่ overload ค่อนข้าง ไม่ไม่ถึงกับเยอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไต่น้ำหนักขึ้นแบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะเป็น warm หนึ่งเซตแล้วก็เล่นหนักจริงเลย สาม เซตอะไรเงี้ยครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็น เล่นหนักจริงแล้วก็ลองอาจจะ top set อาจจะเพิ่มน้ำหนักที่แบบว่า อาจจะหนักมากๆหนึ่งเซต ประมาณสัก หกถึงแปด ทีอะไรเงี้ยครับ แล้วไม่ก็อาจจะ back off ลงมาก็เดี๋ยวดูตาม feeling อีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เน้น การเล่นหนักเป็นหลักนะครับ ก็เพื่อขยายกล้ามเนื้อขยายไซส์นะครับ แล้วก็ ดูว่ามันจะตอบสนองเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองกับมัดอื่นใน part ต่อๆไปด้วยอย่างเช่นอกไหล่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าปั้มเริ่มเล่นอก ไม่ใช่เริ่มเล่นไหล่หนักขึ้นนะครับ พวก side lateral พวกอะไรเงี้ยมันก็ size มัน up ขึ้นมานะ พวกแบบ side lateral อะไรเงี้ยจากปั้มเคยแตะสิบโลสิบสองโลอยู่ประมาณนี้ปั้มก็เล่นเป็นสิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบอย่างเงี้ยไซส์ไหล่มันก็อุ้มขึ้นมาก็เดี๋ยวจะลองกับหลังแล้วก็อกดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เริ่มจากหลังก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันว่า เป็นยังไง single arm แล้วก็เล่นแบบ heavy weight หน่อยนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ยิมนะครับผม ไป
เอาอีกแล้วพอกูถ่ายปั๊บพูดถึงผู้หญิงอีกแล้ว
ไม่ตัดเหรอ
ครับ
แบบห้ามดูช่องนั้นเอาไว้ ใน family ของเรา
โอ้ย
โอ้โห ลืมเลย
สี่ ห้า หก เจ็ด
นะ แปด
แปด เก้า
สิบ
สิบลองพี่
สิบเอ็ด สอง
ไปเลยไปเลย
สาม สี่มา ห้า
โทษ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  Let's fucking go. เล่นไปเลยไม่เล่นหรอก
สอง สาม สี่ ห้า หก
ขอสี่ที
เจ็ด แปด เก้า นิดนึง สิบ สิบเอ็ด สอง
โอ้โห เฮ้ยผมว่า สิบดีกว่า ใส่สิบให้ผมดีกว่า ยี่ห้าผมไม่อยู่อ่ะ เก้า สิบ เอ้ย แปด เก้า เอ้ย ฮะอย่าบังนะ เฮ้ย มันเบาว่ะ ดูดิ
เรื่องเดือดจังวะวันนี้
ไม่เบาหรอก เบาตอนจับเฉย อืม โอ้ย โอ้ยพี่ติดระวังหัวนะ เออ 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 อืม โอเค อีกเซตหนึ่งสามเซต โอ้โหเฮีย
ไม่ทันได้เตรียมใจ แม่งหนักจริง
หนักลอยเลยอะ กูไม่ได้ลอยหรอกแต่กูล็อกขาไม่อยู่
ได้ยัง
ใช่แล้ว หนัก
ได้ไหมล่ะไป
อายุ
หนึ่งดีมา สอง
ไปแล้วลูก
สามสวยสวย สี่ ห้า
อืม
หก
อืม
มา เจ็ดมามามา แปด
สองที่
เก้า
ก็
สวยสวย สิบ
ฟัก อืมใจเย็นสิโอ้ จะยัดใส่มืออย่างเดียวเลย
แล้วก็รีบไง
พักหายใจก่อนดิ
เดี๋ยวไม่ต่อเนื่อง
โอ้ย ไวจริง
สอง สามมามา สี่ ห้า หก
เออ
มามามา เจ็ด แปด เก้า
เออ
สิบ
หมดจริงว่ะ แล้วก็นี่สี่ เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ เอ้ย สวัสดีครับ อืม อืม เออ go อืม อืม เฮ้ย เอ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เฮ้ย เอ้ย เออ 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 เก เก โอ้ shit สี่สิบห้าอะไร สวัสดีครับ ครับ เออ เออ ใช่ไหม มันหน่วงใช่ไหม สี่สิบเลยดีกว่า จะได้ไม่เปลืองแรง หืม นี่ไงสิบไง เออ สี่ก็ ไป เก้า สิบ ขอบคุณครับ โอ้โห เซตหน้าสงสัยต้อง back off ว่ะ หนักมาก
จริง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะ เก้า สิบ
อื้อหือ เฮ้ยครับ นั่นแหละ มึงโดนอาทิตย์ครับ มึงโดนอาทิตย์ครับวางยาอีกแล้ว
ไม่ว่าทำไมกูดึงได้สิบสองทีวะ ตอนแรกก็คิดว่าแรงหมดเลย
ที่ไหนได้อาทิตย์ครับวางยา เก้า เอ็ด สอง สาม เอ้ย อืม โอ้โห เอ้ย อืม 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 เออ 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 เออ